สบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เบาหลีก็สิมานำเสนอเรื่องราวของแม่ฮ้างน้อยอีกผู้หนึงพี่น้องเนาะก็เรียนคิวเข้ามาเลย FC เบาหลีบ่ต้องห่วงได้กันทุกคนได้แฟนกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออยู่บ้านโคกน้อยพี่น้องเนาะก็ข้างๆบ้านสาวพรนี่แหละก็พอดีว่า มีแม่ฮ้างน้อยผู้หนึงพี่น้องเลย ว้ายนั่งก่อน ก็มากับหมู่กับพวกเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าเรื่องราวมันเป็นจะไดจุ๊จิจุ๊จิก็พอได้ให้ FC รับรู้เนาะพี่น้อง FC เบาหลีหลายหลายอยากได้ผู้สาวนะเนาะ ก็แล้วแต่ไผโชคดีกับมานก็คุยได้ไผบ่มานก็บ่คุยได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งกันไปเบิ่งแย่งกันไปเนาะ เรื่อยๆพี่น้องเนาะ มันก็มีทั้งผู้โชคดีผู้บ่โชคดีพี่น้องเอ้ย เวลาเขาลงไปนี่ก็หลายคนทักหากับเพิ่นบ่ฮู้สิตอบไผดีหลังบางเทื่อเพิ่นก็ตอบทันบางเทื่อเพิ่นก็ตอบบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีบ้างนั่นแหละเทื่อบ่ตอบเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้องสู้เบิ่งแต่ละคนคันมักผู้สาวลาว มักผู้สาวแม่ฮ้างน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นค่อนข้างจะลำบากแหน่หน่อยนึง เนาะแต่ละเคสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันแม่ฮ้างบ่ลำบากนี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้พี่น้องเพิ่นบ่อยากให้ถ่าย ก็เพิ่นอยากให้ถ่ายแต่เคสตัวใดลำบากแหน่หน่อยนึงเพิ่นคิดแนวนั้นพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปกันเลยแหละพี่น้องเอ้ยเบาลีก็ถ่ายจากนี้แล้วก็สิได้ออกกลับบ้านเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงแล้วมาแต่เช้าเติบก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วมาทงไร่ทงนาพี่ บ่ได้อยู่บ้านทงไร่ทงนาเพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูทำนาของ ชาวลาวแล้วพี่น้องชาวลาวชาวไทยก็ทำนาคือกันเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปพบไปพ้อกับ แม่ฮ้างน้อย คนต่อไปกันเลยพี่น้องเนาะว่าสิสวยงามบ่สิงามส่ำใดเนาะพี่น้องก็สิให้ FC พิจารณาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาว่า น้องเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะงามบ่ เนาะโอเคพี่น้องไปเดี๋ยวไปกันเลยพี่น้องไป โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดชานฮอดนาแล้วบ่แม่นเฮือนแม่นชานเพราะว่าก็ถึงฤดูทำนาแล้วพี่น้องต้นม่วงก็หลายๆเนาะ สิไปหาหน่อไม้บ่
ธรรมชาติใหม่ก่อนว่ะ
หน่อไม้ความหลายอยู่ที่เฮือนก็ได้อยู่เทียงก็ปู๊ทูปูละเสียมเลย บ่ธรรมดา เนาะ
แม่นๆๆๆ
ปูตัวหน่อไม้บ่าวสิจันเจ้าเอาเมื่อชูอัน
ป๊อ
น้องแฝดน้อยต้มเด้อ
แม่นๆๆพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
ไงเนาะ
สุดยอดเลย หลายเนาะบ่เนาะ
เฮือนทางเฮือนน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นชื่อเสียงเรียงนามว่าจังไดนี่นะแล้วจังถามเพิ่นบ่
แม่นเข้าไปหาหรือว่าถาม้จากปากเพิ่นเองเลย
โอ โดยได้
พี่น้องเอ้ย
โอเคโอเค อ๋อโดยพี่น้องนี่ก็เป็น สาวแม่ฮ้างน้อยบ่บ่สิจัน
แม่นอายุของเพิ่นก็26ปีเนาะ พี่น้องเอ้ย
โธ
สาว26ปี
่ อ้าว
สบายดี
สำบายดีเด้อสำบายดีสำบายดีขออนุญาต ติดหมากระเบิดเนี่ยบ่สิจันติดไหม
แม่น
โอ้โธ่ พี่น้องเลย มาฮอดนาเรือเราเลยมื้อนี้ อยู่นาประจำบ่
โดยอยู่หน้าประจำ
ช่วงนี้เนาะ
โดย
โอ้ โอเค อยู่นาประจำช่วงยามนาเนาะ
โดย
โอ้โธ่
เป็นไร่นาอยู่หน้าประจำ
นั่งก่อน
<laughs> ไม่ได้เข้าบ้าน
บ่ได้ค่อยเข้าบ้านบ่
โดยไม่ได้ค่อยเข้า
อ๋อเจ้าชื่อเต็มบ่
โดย
สาวเต็ม
สาวเต็ม
พี่น้องเนาะ แบบว่าบ่บกกินบ่บกจกบ่ลงเต็ม
แม่เต็มคือเก่า
โดย
แม่น
แม่ สาวเต็มบ้านโคกป่าวายเนาะ
โอ้โธ่ ปัดโคกบ่
แม่
โดย
ป่าวาย
โอ้โธ่เจ้าอัน เป็นแม่ฮ้างบ่
โดย
ได้กับผัวเนาะ
โดย
มีลูกผู้หนึ่งบ่
โดยมีลูกคนหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อใหญ่แล้วบ่
ชอดเดือน 7เนี่ยวันที่ 10สิมาแล้วก็2 ปีเต็มแม่
2 ปีแล้ว
อ๋อใกล้สิ2 ปี
โดย
แม่นแม่นแม่น
แต่ยังบ่2 ปี
ยัง
เนาะ ใกล้ซื้อ
แดดนั่งแดด ง่ายบอกก็ได้พี่นะ
แดดก็ดีคือกันมันจังวิวแตก
โดย
นี่
โอ้โธ่ ก็คืออัน เรื่องราวมันเป็นจะได้จังมีคนเข้ามาสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์เข้ามาสัมภาษณ์นี่เพิ่น
ครั้งแรกก็แม่น้องมินตาเขามาสัมภาษณ์ให้แหล้วเราขอสัมภาษณ์แล้วว่าได้ว่ะ
โอ้สัมภาษณ์ด้วยความลำบากบ่หรือว่าเลย
โดยแบบความลำบากมันยังไงแบบว่าเลี้ยงการเลี้ยงลูกผู้เดียวมันยังไงแหละเพิ่น
อ๋อ
แม่เลี้ยง
อ๋อ
ก็ได้สัมภาษณ์โดย
เดี่ยวเนาะ พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงเดี่ยวเนาะก็ถือว่าเลิกกันแต่ดน
ได้เดือนปลาย
กำลังเลิกกันได้เดือนไป
โดย
จิกใบยาห้างแล้วบ่
ฉีดยาเรียบร้อยเลย
ฉีดยาเรียบร้อย
อ๋อหรือว่ายังบ่จิกใบยาห้างจังหน่อย อัน ผู้เก่าเรามาจัดการทุกเฮาได้เนาะ
พอแห้งแล้วเนาะ
ก็แฮง
บ่ได้ฉีดยากันเรียบร้อยเลย
แม่
อ๋อ
ก็คือเพิ่นนี่ก็ บ่มีสิทธิ์ในโตสาวเต็มแล้วเนาะ
โดย
มา
ทางสาวเต็มเพิ่นก็ พร้อม เปิดใจเนาะ
โดย
ตอนนี้
ต้องเปิดใจบ่
โดย
เอาบ่ผู้บ่าวไทย
ผัวไทยผัวลาวก็เอาคะแนนขอแต่เพิ่นมัก
อ๋อ
บ่าวลาวบ่าวไทยก็เอา
เอาหมด
โอ้ก็ใครอยู่เด้เว้าแบบนี้เนาะ
พร้อมบวก พร้อมบวกนะ
โอ้หรือว่าสิเอาแต่บ่าวไทย
แม่น
บ่าวลาวบ่าวไทยก็เอา
แม่น
โดย
เราพร้อมบวกเบิดเด้พี่น้องเนาะ
ขอแต่จริงใจเนาะสาวเต็ม
โดย โดย
ก็แต่จริงใจบ่
แม่น
ซุมื้อนี้เด้มีคนคุยหรือบ่หรือว่า
บ่มี
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดยโทรศัพท์ก็บ่มีใช้ใช้โทรศัพท์พอ
แล้วแล้วว่านี้ว่าจะมาขอเฟซ
สิติดต่อได้ได แม่นว่า
เจ้าว่าจะมาขอเฟซบ่
แม่นก็ว่าสิมาขอเฟซสาวเต็มให้ FC อยู่เดะ
โอ้โธ่ เอ้า ถ้า FC หนุ่มไทยคนใดที่ใจปั้มก็ซื้อโทรศัพท์ให้เราเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เว้าขอกันตรงๆเลยเด้นี่
โดย
<laughs> แม่น
โดยแม่นบ่มีโทรศัพท์ใช้ตอนใช้โทรศัพท์พ่อยืมโทรศัพท์พ่อใช้
ผมมีโทรศัพท์ใช้บ่ ยืมโทรศัพท์พอใช้
โดย
มีโทรศัพท์เลยพี่น้อง โอ้โธ่แม่ฮ้างน้อยอายุ26บ่
โดย
โอ้โธ่ก็พอดีเด้พี่น้องเนาะ ก็พอดีเป็นสาวใหญ่แล้วก็มีลูกพ่อผู้หนึ่งผู้ชายหญิงหรือผู้ชายลูกจ้ะนะ
ยิง
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิงโอ้แต่ว่าเพิ่นนอนบ่
โดยนอน
เพิ่นนอนเนาะ ขึ้นจากดำนาบ่นี่เจ้านี่
เอาขึ้นจากดำนา
โอ้โตบ่าวไทยบ่สนใจสิมาดำนาซอยน้องเพิ่นบ่นี่ เพราะสิ ดำซอยกันเนาะปิ่มปุ่มปิ่มเพราะจะได้แล้วไว
แม่นจัง แม่น
หอมแล้วบ่สิแล้วแล้วบ่
ยังบ่หอมมันดนอยู่
ยังโดนอยู่เนาะ
นาหลายบ่จัก
ได้ก็เฮ็ดนาเขาอาเพิ่นนำบ่เฮ็ดนา
โอ้กันนา
แถวนี้นะแม่นนาเพิ่นเบิดบ่โอแถวนี้
เจ้าของ
โอ้นาหลายจังหน่อยบ่าวไทยบ่อยากได้เด้ เพิ่นค้านดำนา
แม่นบ่
แม่น เป่าลิ้นพี่น้องเนาะ
แม่น
จึงได้นาหน่อยนาหลายก็
มักคือเก่าเนาะ
มักคือเก่า
แม่นลายก็ขายออกนำ
บ่
<laughs>
ว่าตี้มาขอแล้วสิขายหน้าพ่อเฒ่า
เออ <laughs>
เอาได้แล้วไปนั่นเนาะ
เว้าไปเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้โธ่ ตอนนี้เจ้าก็เลี้ยงลูกแบบ บ่มีคู่ครองเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เดียวแลอยู่บ่เพิ่นไปแล้ว
บ่ไปแล้วก็บ่ได้มาแบบวุ่นวายไปไผไปมันเลยนะ
บ่ได้มาจอบลูกเลยบ่
บ่
บ่ได้ถามข่าวคราวเลย
โดย
โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นไปแล้วก็ไปเลย
ไปเลยบ่ติดต่อมาเลยบ่สนใจใยดีกับลูกเลยเนาะ
แม่น
โดย
แม่นบ่สนจักหน่อยคืนมาแล้วจักหน่อยสิสนใจใยดีแม่
พี่น้อง แม่น
แม่กว่าลูก
กลัวลูก <laughs>
<laughs> บ่ได้ไปแล้วเนาะ บ่ยุ่งเลยเนาะ คิดว่าสิบ่คืนหาแล้วบ่ผู้เก่า
บ่คิดเอาไปก็คือเก่าหั้นน่ะ
อ๋อ
เอาไปยันทุกข์กว่าเก่าหั้นเคยผ่านเห็นมาพอแฮงเด้
โอ
แล้วเป็นแนวใดชีวิตเราแต่กี้น่ะ
้
ชีวิตแล้วมันแบบว่า เอามากันแบบว่า อันไปกินสูบสูบสูบยาได้เส้พยาหั้นนะได้มาติลูกติเมียซั่นจั่งซี้นะว่าเราบ่ดี
โอ แบบว่า อ๋อเว้าง่ายๆเพิ่นละถูกเบิดเฮาเป็นคนผิดผู้เดียวคันเพิ่นเวลาเพิ่นได้กึบมา
โดย โดย
โอ้โธ่หลายใด ซุมื้อนี่ค่อนข้างแบบนั้นหลายเนาะ
แม่น
แบบว่าเวลาไปได้ มักน้อยๆนั่นมาแหละ พอเฮบเข้าไปแล้ว มาให้ลูกให้เมียว่าลูกเมียบ่แต่งข้าวแต่งน้ำชูกิน
บ่ดี แม่น
ไหน
โดย
เนาะ แต่ว่าสิกินน้ำไผกันบ่ท่ากินน้ำผัวเนาะ
แม่น
อยู่เฮือนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าว่าซั่นซะ
โดย
ก็เลยตัดสินใจเลิกเลยบ่
โดย
ไผเป็นคนปะไผเพิ่นหรือเจ้าเจ้าบ่
ส่ำกันเดะเพิ่นก็อยากไปเพราะเพิ่นโดยบ่ได้เสียบ่ได้
แบบว่าบ่ให้บ่ได้เสียให้ไผ
โอ
เอาหยังแบบไผ้ไปมันน่ะ
ไปไปไปมันแต่ละคนแยกทางกัน
โดย
แม่นแยกทางกันด้วยดีเนาะ
โดย
ด้วยดี
ด้วยดีน้อยนึง
ด้วยความบ่เข้าใจกัน
โดย
แม่นด้วยดีน้อยนึง
แม่น
ดีหลายก็ คือสิบ่เลิกกันดอกเนาะ
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ลองเปิดใจเบิ่งแล้วแต่ว่ายังบ่มีโทรศัพท์คุยกับผู้บ่าวเนาะ
โดย
อ๋อโธ่อยากได้อยู่บ่คนมาเลี้ยงลูกซอยนี่นะ
อยากได้อยู่มีผู้มาเลี้ยงลูกช่วย
อยากได้ อยากได้อยู่
โดย
อยากได้อยู่แล้ว
อุ้ยเราอยากได้ได้บ่สิจันเด้
แม่น
FC เฮ็ดจังได๋พิจารณาได้ FC เอ้ย พิจารณาซอยบ่าวโอลินี่เด้อเพิ่นอยากได้ บ่าวไทยมาเลี้ยงลูกซอยได้นี่เนาะ
แม่น
มาเลี้ยงลูกอยู่ให้อยู่นา
แม่น
นำกัน
พร้อมสิใช้ชีวิตแบบ
บ้านๆบ่
บ้านๆอยู่ไร่อยู่นาแบบคือเพิ่นเนาะ
โดย โดย
หรือว่าแนวใดก็ว่าไป
แม่นหรือว่า ถ้าสมมุติว่าเจ้าเลือกได้เจ้าคืออยากใช้ชีวิตในเมืองหรือ อยู่ให้อยู่นะ
ก็อยู่ไร่อยู่นาแบบอยู่บ้านมันยังให้เนาะคนในเมืองกว่าเอาคนบ้านนอกบ้านนาหั้นนะแบบอยู่ใน้ไร่
โอ บ่เป็นเนาะ
โดย
กินพิซซ่าบ่เป็น โอ้เป็นกินเป็นแต่ไก่วิ่งไก่แต่มังหุ่ง
แม่น
แล้วคนยิ้มดีอยู่เด้นี่อารมณ์ดีอยู่
เราอารมณ์ดี
เนาะ
เนาะ
สาวเต็มบ้านโคกใหญ่พี่น้อง
พบประวายบ่
พูดประวัติ
เอ้า โคกปลาวายบ่
แม่น
สองโคกบ่เลยนี่
แม่น
โอ้คือหลายโคกแท้ หลายโคกหลายเหล่าแท้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โธ่ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ขึ้นมา
ถ้าได้กิน
ยังบ่กินอยู่
ไปหาซับหน่อไม้
โอ้ยังไปหาหน่อไม้อยู่
ซับหน่อไม้โดย
ยังไปหาหน่อไม้อยู่
โดย
ปุ่นไหลบ่แม่นสิบ่ายช่องบ่ายชามพุ่นบ่จักบัดนี้พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงอะเนาะ
แม่น เดี๋ยวนี้เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงแล้วเที่ยงกว่า
หา เพื่อสิต้มหน่อไม้จืดเนาะ
โดย
ๆแม่น
โอ้โธ่ บ่ขาไก่ต้มเนาะ
ไก่ก็ยังน้อย
ไก่ยังน้อย
ไก่ยังน้อย โอ้สาวเต็มพี่น้องเอ้ย เป็นตาฮักเนาะ
แม่น
ว้าวอลีกันเนาะ สุดยอดแล้วพี่น้องสองคนเลยเด้นี่ ฟังห้วยฟังนั่นสาวพร
สาวพร
พอมา
ข้ามฝั่งห้วยมาฝั่งนี้สาวเต็ม
ฟังนี้ สาวเต็ม
อา
แพ็คคู่เลยมื้อนี้
แพ็คคู่เลยมื้อนี้
เนาะ
โดย
โอ้เป็นแม่ฮ้างน้อยคือกัน
แม่น
โดย โอ้แต่ก่อนแต่กี้เจ้าเคยไปกรุงเทพกรุงไทยบ่
ไปก็แบบว่าไปแล้วบ่ได้สอดเริ่มเดือนไปเล็กน้อยแต่ก็มาหั้นน่ะ
ไปที่ไหน
ไปเฮ็ดงานบ่โดนแล้วก็ขึ้นมาบ่มีผู้อยู่นำพ่อหั้นน่ะ
โอ
มีผู้เลี้ยง้หลานแล้วก็ขึ้นมา
เคยไปแต่ว่า ไปด้ามเดือนด้ามใดแล้วปุ๊บมา
โดยมีผู้เลี้ยงหลานให้เอื้อยไปหา ค้าขายเล็กน้อยพอได้เงิน
ค้าขายอยู่บ้านบ่
บ่แถวท่าแขก
โอ้
เจ้าคือบ่ไปค้าขายนำเอื้อยจ้ะ
ไปปะพ่อบ่ได้
พ่ออยู่ผู้เดียวบ่
โดยพ่ออยู่ผู้เดียว
มีคนดูแลพ่อ
แม่เด้
แม่ก็แยกกันคนละทาง
แยกทาง
โดย
อืมแล้วพ่อก็แยกทาง
โดย
โอ้โธ่เนาะแยกทางแล้วเพิ่น อยู่บ้านเดียวบ่
บ้านเดียวกันเพิ่นอยู่นอก บ้านเดียวกัน
แปลว่าเพิ่นไปมีครอบครัวใหม่บ่
เพิ่นไปอยู่ บ่มีครอบครัวใหม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วหั้นน่ะอายุ70-80แล้วอยู่นำลูกหั้นแหละเพิ่นก็แยกแต่ประมาณอายุประมาณ50ปลายหั้นแหล้ว
คือแยกจ้ะ
โอ้แสดงว่า
อ๋อ
แยกกันหลายปีเติบแล้ว
โดย
แม่เจ้าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่
ไปเยี่ยมอยู่บางเทื่อก็ไปนอนนำเพิ่นเรือนน้องเพิ่นพู้นแหละ
โอ้
ไปๆมาๆนะทางใดก็พ่อทางใดก็แม่
โอ้เฮาต้องแพงเพิ่นเบิดสองเนาะ
โดย
จำพ่อแท้พ่อบอกไงมันเมื่อกี้นี่นะ
พ่อแล้ว
ผู้เพิ่นจูงงัวเด้
โดย
โอ้โหรุ่นงัวเราคือใหญ่แท้นั่นน่ะ
เลี้ยงไปหั้นแหละพอเราซื้อนมอิหยังให้ลูก
โอ
ซื้อปลาแดกแป้งนัว
้โธ่
ปีหนึ่งได้ขายอยู่บ่ของมัน
บ่ได้อยากบ่ได้ขายซ้ำ
มันใหญ่เนาะ
โดย
เลี้ยงไว้มันใหญ่
เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อน
แม่น
ไปจูงเกียนนะเด้งัวตะกี้เพิ่นไปจูงเกียนได้
เว้าอีหลีทันบ่
บ่ทันนะ
บ่ทันนะ
ทันอยู่ตอนเพิ่นเอาไปไว้ในวัดแล้วนะไว้เป็นให้คนเบิ่งนะ
ทันบ่ โอ้
เห็นอยู่นั่นน่ะ
<chuckles>
อยู่วัดทันใจเด้เคยไปบ่
แม่น เคยๆแต่ทางพวกภายนอกนี่บ่เห็นเพิ่นจูงเกวียนใส่เกวียนจักเทื่อเนาะ
แม่นๆๆ
<chuckles>
โอ้ว่าสิมาขอเฟซมื้อนี้บ่มีเฟซบ่
ใช่สับพอบ่มี
เฟซพ่อก็บ่มีบ่
มีแต่เพศของพ่อได้ แต่คนจะ
เอาบ่เฟซของพ่อแล้ว เอาแน่เนาะ
เอาเนาะ
ให้ FC ส่งมาจีบพ่อแล้วบ่
บางเทื่อเราก็เล่นเด้เนาะ
เห็นบ่
ลิ้นชั่วคราวหั้นแหละ
เล่นชั่วคราว
ตั้งแต่แล้วก็เล่นเนาะ อ๋อลิ้นชั่วคราวแต่ลิ้นหลายบ่ได้บ่
โดยบ่ได้
บ่ได้นะ
ซับพอ
จักหน่อยพ่อสิ ว่าเด้ลิ้นหลายก็บ่ได้ เราก็มีเวียกของเราเนาะ
โดย
อ๋อ แปลว่าด้วยความที่ หาเงินซื้อบ่ได้เนาะโทรศัพท์ก็เนาะ
โดยอยู่แต่ไร่แต่นาแบบซี้แหละ อยู่แต่งัวนำควายยามดำนาก็ดำนาเฮ็ดเวียก บ่จักทักไปหาเงิน
ยามอัน นั่นเจ้าเมื่อนอนบ้านอยู่บ่
ยามแล้งนอนอยู่นากันแหละปลูกบักม่วงสลีพอได้ขายซื้อนมลูกหั้นแหละซื้อปลาแดกแป้งนัว
ชีวิตบ่โออยู่แต่ไร่แต่นานะบ่โอ
อ้าวเจ้าอยู่ไร่อยู่นาบ่ยามแลงกะ
โดยปลูกบักม่วงสลี
ใช้ชีวิตแบบบ้านๆชาวไร่ชาวนา
อ๋อโธ่
ชาวรั้วชาวสวน
พี่น้อง
อา
ผู้สาวบ้านๆเลยเด้นี่
แม่น
อยู่ไร่อยู่นานี่ หายากได้ไปนี่เนาะว่าสิจันเนาะ
แม่นบ่โอแม่นๆ
แปลว่าถ้าใครอยากมา ใช้ชีวิตอยู่ไร่อยู่นาอยู่ ไร่อยู่นากะ
แม่นถือว่าพร้อมแล้วบ่ทบทวนดีๆแล้วสิใช้จะมาใช้ชีวิตอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
ติดต่อมา แม่น จังอยากได้เบอร์
แม่น
เฮาเอาเบอร์ไว้เลยเป็นหยังเดี๋ยวจังส่งให้ FC โลด
เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราสิขอเบอร์นำเพิ่นเนาะ
เบอร์พอแล้วบ่
แม่น
ก็ลำบากในตอนนี้พี่น้องเอ้ย FC ท่านใดที่ใจปั้มก็ชื่อโทรศัพท์มาแล้วเด้อพี่น้องต้องฝากเงินมาให้เบาลี่ซื้อมาให้นี่นะเบาลี่จึงได้คลิปเนาะ
แม่น
เว้าตรงๆแบบนี้เลยบ่
แม่นเว้าตรงๆเลยบ่เลย
<laughs> เบาลี่คนตรงติ
อา
อ๋อโธ่ อยากเข้าแล้วบ่นี่
ยังบ่ทันอยากเคยกิน
ยังบ่อยากอยู่
ยังบ่อยากอยู่
โดย
โอ้
เที่ยงแล้วเด้บ่โอนี่
ย แม่นเที่ยงแล้วเปิดแต่เพิ่นยังบ่อยากเข้าได้จังให้มานี่ดำนา
แม่น
ดำนาได้ไร่เดียว
ให้เดียว
ได้ให้เดียว
โดย
จะคนน่ะ
สี่คนแล้ว
โอ้ให้ใหญ่เด้บ่โอ้
โอ โธ่ให้ใหญ่เนาะ
ไร่ใหญ่ โดย
เราว่าให้น้อยคันให้น้อยล่ะคือว่าซ่าพอสมควร
แม่น
ไร่ใหญ่ ใครบ่แข็งปานใด
โอ้
วานนี้แข็งดำวานนี้
อ๋อ มันดินทรายบ่จังแข็ง
โดยดินทรายเกมกัน
แบบว่าเฮา
ดินสมัดเนาะ
คาดไว้แล้วหึงเติบนี่มันสิแข็งเลยถ้าดินทราย
แม่นแบบว่าดินสมัดว่าง่ายๆ
โดย
แบบมันอยาก
แม่น
แน่น
แม่นเนาะ มันจากแน่น
แม่น
โอ้
เป็นจั่งใดเจ้ามาหาสาวเต็มครั้งแรกนี่
โดย โอ้ยตื่นเต้นได้ก่อนนะ
ตื่นเต้นบ่
แม่ตื่นเต้นแทน FC ค่อย
โอ้เป็นความตื่นเต้นนี่มันแบบว่าเป็นแนวใดคือว่าตื่นเต้นหั้นนะ
แบบรู้สึกว่าน้องเพิ่นก็ หน้าตาก็ งามนะแล้วก็ FC ข่อยก็คือสิ
โอ้ ความแม่น
มักว่าซั่นซะ เนาะ FC ข่อยมัก โธ่ FC ข่อยมักคน
คนงาม
งามอยู่แล้ว
แม่น
เอ้ FC ข่อยต่อคิวเตรียมท่าให้ข่อยหาผู้สาวให้เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เจ้าพ่อเปิดใจให้เพิ่นอยู่บ่เปิดใจ FC ข่อยอยู่บ่
โดย
พร้อมเปิดใจ
โอ้
พร้อมเลยโดย
พร้อมบวกเลยบ่
โดย
โหด แล้วโหดได้สาวเต็มเนาะ
แม่น
โหดอีหลีสาวเต็มนี่พี่น้อง เจ้าเคยมาอยู่บ่นี่
เคยมาครั้งหนึ่งบ่
ครั้งหนึ่งบ่มักไว้มือน่ะ
แม่น มื้อนั้นสิมากับสาวแก้วสาวแก้วเพิ่นพามา
โอ้โธ่ มาสัมภาษณ์บ่
แม่นก็เรารู้ทางแล้วก็เลยพากันมามื้อนี้เนาะ
จะพาข่อยมา
แม่น
โอ้โดยมือหน้าข่อยสิพาจะมาดอกข่อยฮู้ทางแล้ว
แม่น แม่น
ต่างคนต่างพากันมาบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ก็ดีดีอยู่ได้ อ้าวบัดนี้ก็ สิให้ ทางเพิ่นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยได้บัดนี้
แม่นก็เราโอ้ลมกับเพิ่นมา
เฮาก็บ่รบกวน โดนเติบแล้วก็ถือว่าเพิ่นเปิดใจให้
หลายสมควรแม่น
FC ฝั่งไทยเฮาแล้วเนาะ
แม่นๆๆ
โดย
ก็โอเคเดี๋ยวสิเอาเงินให้เพิ่นไว้ กินน้ำส้มน้ำหวานเนาะจักเล็กจักหน่อยเพราะว่าเฮาบ่ได้ถือหยังมา
ซื้อ แม่น แม่นบ่มีหยัง
เพราะว่าเฮามาตามทุ่งเนาะเฮาก็บ่มีร้านค้า
แม่นรับส่งมาเลย
ว่าซั่นซะ หรือว่าไว้ซื้ออัน
ข้าวต้มขนมนมเนยให้ลูก
น้องให้
แม่น
ลูกเพิ่นเนาะ
แม่นสู่ลูกเพิ่นกิน
มีบ่หลายแต่ก็อยากให้เนาะ
โดย
อ่ะ
แม่น
ขอให้เจ้าไว้ซื้อขนมให้ลูกหลานเด้อ
ขอบใจ โดยโดย
โดยจังใดก็เดี๋ยวสิกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย โดย
แม่น
จังใดก็ ยังเปิดใจให้ FC ข่อยแน่ใจแล้วบ่ FC ข่อยโหดได้
โดย โดย
<laughs> โอเคสบายดี
สบายด
สบายดี
สีบายดีเนาะ ขนาดบ่ได้ยากเนาะ
โอเค โอเคท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นเถียงนาเราก็ถ้าท่านใดนอนเถียงนาเราก็ติดต่อมาได้พี่น้องเนาะมานอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นคู่ชีวิตกับเราเนาะพี่น้องเนาะเราเปิดใจ มีหน่อไม้ให้พร้อมเลยนี่พี่น้องบ่ต้องไปหาไก่หน่อไม้นี่นะ เอาผู้ละยอดบ่ว่าสิจัน โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้เบาอลิแน่เพื่อมีกำลังใจไปถ่ายคลิปอยู่ตรงให้ตรงนาเนาะพี่น้องสำบายดีเด้อพี่น้องสำบายดี